ลำดับต่อไปแล้วนะ ถ้าบอกว่าเป็นที่นั่นปุ๊บมันก็ต้องไปถามว่าถ้าเป็นที่นั่นจริงอ่ะเหรียญเนี้ยตกอยู่อ่างทองหรือตกอยู่กรุงเทพ ผมก็เลยถามว่า แล้วรูปปั้นเนี้ย มีอยู่ที่อ่างทองที่เดียวหรือเปล่า นี่ ด้วยความที่ว่าเหรียญเนี้ยผมกับอาจารย์จุนคุยกันหนักๆเลย คุยกันหนักๆเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ อ่าคำบอกเล่าเกี่ยวกับเหรียญเนี้ย อ่า มันไม่ตรงกับในเหรียญก่อน อ่า ซึ่งเหรียญเนี้ย คนอ่างทองอ่ะบอกว่าสร้างเก้าห้า
เก้าห้าบ้างบางคนบอก แปดแปดกว่า
อย่างนี้ก่อน คือเหรียญเนี้ยเอาจริงๆเลยนะ เซียนพระเนี่ย เล่นเป็น วัดเกตชโยอ่างทองนะครับ เล่นเป็นเก้าห้าเพราะเลยไหมเพราะวัดเกตอ่างทองเนี่ยรุ่นที่แพงคือเก้าห้าสร้างเขื่อนถูกไหม ประเด็นก็คือเห็นเหรียญเนี้ยแล้วอยากขายก็ต้องตีเข้าในวาระที่มันแพง
แล้วเหรียญไม่มีระบุพศด้วย
อ่าใช่อาจารย์จุดบอกว่าเหรียญเนี้ยไม่มีระบุพศ
ใช่
อ่าแต่ผมบอกจริงนะเหรียญเนี้ยผมเล่นมามายี่สิบปีผมไม่เคยได้เลยนะ
ครับแต่หายากนะ
ผมไม่เคยได้เลย อ่าเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน อ่า เบื้องต้นว่าเหรียญเนี้ย เนี่ย นะครับเป็นเหรียญที่ ไม่มีพศบอก อ่าก็ไปเล่นเป็นเก้าห้า ผมก็ไม่รู้หรอกครับ จนวันนึงอ่ะ ผมได้มีโอกาส ได้เหรียญนี้ตัวจริงจากเนี่ยเจ้าต่อบ้านโป่งเนี่ย
ครับ
เจ้าต่อเนี่ยเอาเหรียญนี้มาขายผมพร้อมกับเหรียญข้าวหลามตัด
อืม
ซึ่งข้าวหลามตัดเนี่ยมันเทียบเคียงได้กับเหรียญของหลวงปู่ภูวัดอินทร์ผมอะเป็นคนหนึ่งที่ชอบ ผมหาประวัติพระเครื่องเยอะไง ผมก็ชอบคิดว่าเออเฮ้ยเหรียญเนี้ย มันเป็นเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดของที่สุด
ครับ
ผมก็คิดว่าเหรียญสมเด็จโตในประเทศไทยเนี่ยเหรียญไหนเก่าที่สุด
ครับ
เหมือนที่ผมเจอเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังปู่สุขอ่ะ
อืม
อืม
ปีสองพันห้าร้อยอ่ะ
อ่าใช่
ผมบอกว่าในประเทศเนี้ยไม่มีเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังปู่สุขที่สร้างก่อนปีสองพันห้าร้อย
อืม
อันนั้นต้องเป็นเหรียญ รุ่นแรก
ใช่
ที่เป็นสองหน้าคุณค่าก็จะมาทันที ผมมาเจอเหรียญนี้ปัง ต้องบอกก่อนว่าผมอะอยู่ในเมืองราชบุรีซึ่งเป็นเมืองที่มีเหรียญโบราณเยอะ ผมเห็นเนื้อเหรียญแบบเนี้ยผิวเหรียญแบบเนี้ย มันคือผิวเหรียญพระ ร้อยปี อ่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าผิวแบบเนี้ยคือผิวเหรียญของพระร้อยปีก่อน แล้วผมเองเนี่ย เป็นคนที่ได้มีโอกาสเห็นเหรียญปูสุกสองสี่หกเจ็ด จากคนเมืองกาญชื่อพี่แอนเหมือนกัน
อืม
ไอ้เจ้าแชร์รู้จักดี พี่แอนเนี่ยมีเหรียญปูสุกเนี่ยข้างหลังลงพศสองสี่หกเจ็ด เอามาให้ผมดู ตอนนั้นนะถามว่าโอ๊ตอันนี้มันทันไหม ผมบอกไม่ทันปูสุกมอท่าหกหก อันเนี้ยเป็นเหรียญหกเจ็ดไม่ทันผมถามขายไหมพี่แอนน่ะเขาไม่ขายผม มันทำให้เป็นคนจำนานอะไรที่ผมไม่ได้ซื้ออะ
อื
อ่าไม่งั้นผมจะจำเรื่องนี้ไม่ได้หรอกผมก็ไม่เห็นเหรียญสมเด็จโตเหรียญนี้บอกเฮ้ยเหรียญเนี้ยมันงานเดียวกับเหรียญปูสุกหกเจ็ด
ครับ
อ่านะครับซึ่งผมก็ บอกนะว่าเฮ้ยบอกทุกคนว่าเฮ้ยเหรียญเนี้ย ปีหกกว่า ทุกคนไม่มีใคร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  เชื่อก่อน เพราะ เวลาเราเล่นพระเนี่ย ถ้าเราเล่นเราก็จะเทียบจากข้อมูลที่หาได้ใน Google
อืม
แต่ผมอะ เป็นคนที่หาข้อมูลจากประสบการณ์จริง จุนกับผมก็เถียงกันว่าพี่ก็เขาเล่นเป็นแบบนั้นก็เขาเล่นเป็นแบบนี้มันมีคำหนึ่งที่ผม
เรียกมาถกกันนะ
มาถกกัน
เอาเถอะ
ผมบอกจุนว่าจุน อ่า สิ่งที่เรารับรู้ข้อมูลกันมามันคือหลังจากที่วงการพระก่อตั้ง
อืม
ซึ่ง วงการพระเนี่ยก่อตั้งอ่ะหลังปีสองพันห้าร้อย
อ่าใช่
แต่เหรียญเนี้ยสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อย
อืมอืม
อย่าพึ่งเอาสิ่งที่รับฟังจาก เซียนพระมาได้ไหมเพราะเซียนพระก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เจาะลึก
ใช่
มาหลับตานึกสิว่าจุ้นกับพี่เนี่ยหาข้อมูลได้ลึกกว่าข้อมูลที่มันมีอยู่ในวงการพระตอนนี้หรือเปล่า สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากที่สุดคือพยานหลักฐานบนวัตถุ ใช่ไหม พยานหลักฐานบนวัตถุ อ่ะเมื่อฟังอย่างนี้ปุ๊บ เราก็มาดูในวัตถุกัน เหรียญทรงแบบเนี้ย เป็นเหรียญที่สร้างปีอะไร เราเถียงกันมึงเราถกกันถึงตรงนี้จุนว่าเหรียญเนี้ยพี่ มันเป็นศิลปะของพระภาคกลางตอนบนน่ะ
นี่
ก็จะมีปู่สุข อ่าพ่อช้างพ่ออ่ำตะลุกปู่สุขป่าวายพ่อช้างบรมธาตุ
แล้วก็ ทรงประมาณนั้น
ทรงแบบเนี้ยคือเราต้องเข้าใจว่าความจริงอ่ะ โรงงานทำเหรียญเนี่ยอยู่กรุงเทพที่เดียว
ครับ
แล้วเนี่ยเป็นเนื้องานของปีนั้นๆให้จังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่มาสั่งงานปีนี้จะได้เหรียญทรงนี้ออกไป
ในยุคนั้น
คุณนึกภาพออกไหม ในปีหกหนึ่งเนี่ยเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อม
อืม
จะให้เป็นพ่อสอนสุพรรณจะให้เป็นพ่อบ่ายช่องลมจะให้เป็นพ่อโมสามจีนจะให้เป็นพ่อหัวเป็นพ่อม่วงก็ได้เหรียญ กลมห่วงเชื่อมไป
อืมเออ
เพราะมันเป็นเนื้องานในปีนั้นของโรงงานนั้น
อืม
คือปีหกเจ็ดเนี่ย ถ้าใครมาสั่งงานที่นี่ก็จะได้งานอะทรงนี้ไป อันนี้งานร้านนาถาจารุปกรณ์นะ
โอ้
อ่าคราวนี้ ผมก็ถามว่าจุ้นแล้วปีเจ็ดกว่ามีเหรียญทรงนี้ไหม
ต้นต้น
อ่าถ้าถามว่าเจ็ดกว่าเนี่ย เสียมาค้างเลยหมดแล้วนะ
จาก
จะเป็น
อุบล
ชินราชปู่บุญจะเป็น
พระวงศ์วัดว่า
พ่อเท้าอินเทวดา พอวงบ้านค่ายเป็นเสมาหมดแล้ว
เกิดมาใช่
ซึ่งคุณไปปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ย
ครับ
คุณไปสั่งงานคุณได้เสมามา
ครับ
นึกภาพนึกภาพตามกันทันไหม
ครับ
อ่าดังนั้นเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญที่ทำออกมาในปีหกเจ็ด จุดหมายว่าพี่แต่ในปีแปดกว่าก็มีเหรียญลักษณะนี้ ซึ่งอ่ะผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว
ครับ
เหรียญลักษณะนี้ก็คือเหรียญ
บาท
พระพุทธบาทวัดอนง
วัดอนง
จุนมีรูปไหม
แล้วก็มี
ก็ทรงแบบนี้จุนบอกว่าพี่ก็มี บางวัดบางยางวัดบางวัว อ่าพระพุทธบาท วัดอนงนี่ นะครับผมก็บอกว่าโอเคจุนมีวัดอนงไหม เออนี่ นี่คือเหรียญวัดอนง มันเหมือนจะคล้ายแต่มันไม่คล้ายตรงไหนรู้ไหม
ครับ
มันไม่คล้ายตรงที่ลายมือของแกะคำว่าหลวงพ่อเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นลายมือของช่างสนั่นศรีพลินนะ
ครับ
อืม
ลายมือเนี้ยจะเหมือนลายมือที่แกะ อ่าหลวงพ่อเงินนายหอม
อืม
อืม
พอออดวัดโกพอสดปากน้ำ
อืมอืม
คืองานของตัวหนังสือแบบเนี้ยมันเป็นงานของช่างสนั่นศรีพลินที่แกะ ในปีแปดกว่าเป็นต้นมา
อืม
สองสี่แปดหนึ่ง
เนี่ย อ่าถ้าคุณไปเทียบลายมือเนี้ย เนี่ยกับ งานปีแปดกว่าคุณมาดูเพราะเดิมก็ลายมือนี้เอา
อืม
อืม
เพราะเดิมหนองโพอ่ะ
คือต้องเข้าใจว่าไอ้รูปแบบที่เคยมีมาแล้ว มันสามารถกลับมาทำ
อ่า
ใหม่
ไอ้รูปทรงมันเอากลับมาได้แต่คนที่ผลิตเนื้องานชิ้นนั้นน่ะ
ได้
คนที่แกะบล็อกมันคนละคน
แต่เหมือนสมมติว่า
ก็คือลายมือแบบนี้มันเป็นลายมือของช่างที่มีชีวิตอยู่ตอนปีแปดกว่า
ต่อเลย
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำพิมพ์นี้ได้
เห็นป่ะ อ่าแต่แต่แต่ลายมือของฝีมือของคนแกะมันจะต่างไป
อืม ครับ
เพราะแบบนี้ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกนะคุณไปนึกถึงเนี่ยเพราะเดิมหนองโพ
อืม
อืม
ลายมือนี้แหละ อ่าของช่างคนนี้
ครับ
เห็นไหมครับซึ่งถ้าคุณไปดูเหรียญอันเนี้ย อันเนี้ยกับเหรียญเนี้ยมันงานเดียวกันเลย
อืม
เห็นป่ะมันคือปีแปดกว่า
ครับ
ถ้าบอกว่าเหรียญเนี้ยไม่มีพศ เหรียญเนี้ยสร้างปีแปดกว่ามันชัดเจนนะเพราะมันเทียบได้กับงานเหรียญวัดบางยาง
ครับ
อืม
แต่คุณไปดูว่าลายมือของอันเนี้ย มันคนละลายมือกับอันนี้นะ
อืม คนละฟอนต์กัน
คุณเห็นไหมครับว่าตัวหนังสือเนี่ย มันคนละลายมือกัน มันคือช่างคนละคน
อืม ก็ตั้งเลย
อ่า คราวนี้เราไปดูปู่สุขสิว่าปู่สุขอ่ะ ถ้าเหรียญปีหกเจ็ดปู่สุขต้องลายมือแบบนี้
อืม
สินเดียวกับปูสุกหกเจ็ด
คุณไปดูดิปู่สุขเนี่ย
ดูดูแค่หน้าหลวงปู่นะ องค์นี่เป็นองค์พระเนี่ย
คุณดูดิ พระครูกับพระพุทธาจารย์ลายมือเดียวกันไหม
โอ้โห คนเดียวกันเลย เออใช่พี่
อืมหัวเป็นลูกน้ำเหมือนกันนะ
นี่มันคือถ้างานปีเดียวกันลายมือคนเดียวกันมันต้องเป็นศิลปะเดียวกัน อะไรจะบอกว่าพี่โอ๊ตเก่ง เนี่ยฮะ เปล่าแล้วครับผมเป็นคนที่ชอบแกะ เนี่ยคุณดูเนี่ยเห็นไหม นี่อย่างคำว่าจาน แล้วคุณดูตัวพอสอ เนี่ย เห็นไหมครับนี่มันคืองาน
อืม
ของช่างคนเดียวกันแล้วคุณดูรูปหลวงปู่สุขสิ ประคตแขนขา
โอ้โห
ฝีมือหน้าช่างคนเดียวกันไหม
แทบแทบจะเหมือนกันเลยพี่หน้าขึ้นหน้าเหมือนกันเลย เนี่ยขึ้นหน้าทรงเดียวกันเลย
อ่า
เป็นบล็อก
เราเข้าใจได้ไหมว่าเนี่ยเป็นงานแกะสลักของช่างคนเดียวกัน คือแกะสลักบล็อกอะนะแกะบล็อกอะ อ่าดังนั้นเหรียญสมเด็จโตเหรียญเนี้ย จึงเป็นเหรียญคือจะรู้อะต้องเห็นเหรียญเยอะๆต้องเทียบกันแล้วต้องเห็นเหรียญเยอะๆดังนั้นเหรียญสมเด็จโตเหรียญเนี้ย สร้างปีเดียวกับเหรียญปู่สุข เห็นไหมฮะ โดยเราให้ความสำคัญกับงานแกะสลักของช่าง เราหลับตานึกดิปีเจ็ดกว่ามีเหรียญทรงนี้ไหมล่ะ
ชัดเจนจากคนเดียวกัน
เห็นไหม แล้วพอมาเป็นวัดบางยางเนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ยวัดบางยางเนี่ยคุณดูดิ มันเป็นลายมือของช่างที่มีชีวิตอยู่ตอนปีแปดกว่า
อืม แจ่มเลยสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวคุณดูดิพศก็ต่างกันแล้ว
น่าจะไม่ธรรมดาครับเก่งมากช่างคนนี้
นี่เนี่ยคุณดูตัวพศดิ
สืบจากศิลป์เก่งระดับหมอพรทิพย์
อันนั้นสืบจากศพ โอเคสืบจากศิลป์ก็ใช้ได้อยู่ คราวนี้ความสำคัญก็คือว่า เรามานั่งคุยกันว่าแล้วตกลงเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญของวัดอะไร คราวนี้มันก็เข้าเรื่องของวัดเกตชัยโย คืออันเนี้ยต้องมีรูปปั้นไหม
อืม ต้องมีรูปปั้นเลย
อ่ะถ้าไม่มีรูปปั้น ก็จะไม่มีรูปถ่ายรูปปั้นเอาไปเป็นต้นแบบในการแกะบล็อก อ่าถูกไหมครับ ถ้าไม่มีรูปอันนี้ไม่ใช่รูปถ่ายในรูปปั้น
รูปปั้นไม่เป็นรูปปั้นถูกต้อง
แสดงว่า เหรียญเนี้ยแกะจากรูปปั้น
อืม
อ่ะให้ใครไปเปิดห้องฟิตเนสเอารูปสมเด็จโตมาที
อ่า
นะถ้าคนอ่ะมีได้เห็นรูปนี้นี่ ใช่ไหม อันนี้รูปปั้นอุ้ยตรงกับเหรียญไหม สนุกดีนะ
อืม
มันสนุก แล้วคนไม่เห็นนะไม่ได้ฟีลลิ่งนี้หรอก
อืม
ว่าเอ้ย เราเราเรามีความสุขที่ได้เห็นอะไรยืนยันแบบเนี้ย อันนี้เขียนเลย วัดชัยโยและวิหารอ่างทอง อืม คนก็ต้องบอกว่า อ้าวอันเนี้ยเป็น ชัยโยอ่างทอง ผมถามว่าคนอ่างทองอ่ะมีเหรียญนี้เยอะไหม ลำดับต่อไปแล้วนะ ถ้าบอกว่าเป็นที่นั่นปุ๊บมันก็ต้องไปถามว่าถ้าเป็นที่นั่นจริงอ่ะเหรียญเนี้ยตกอยู่อ่างทองหรือตกอยู่กรุงเทพ
เหรียญนี้ดูแล้วน่าจะเจอที่กรุงเทพเยอะกว่านะครับเพราะว่าอ่างทองไม่ค่อยจะเจอเลย
อ่ะ ผมก็เลยถามว่า แล้วรูปปั้นเนี้ย มีอยู่ที่อ่างทองที่เดียวหรือเปล่า
อืม
วัดระฆังมีรูปปั้นนี้ไหม คราวนี้เป็นงานของคนกรุงเทพต้องตอบแล้ว วัดระฆังมีรูปปั้นสมเด็จโตไหม
มีอ่างทองมีแค่สองที่
อ่า อ่าถามว่าระฆังมีไหมเอา
วัดระฆังมีไหมครับมีแน่นอน
อ่า นี่ผมก็เลยถามว่าในวัดระฆังมีรูปปั้นสมเด็จโตไหม
มีอยู่ในโบสถ์มีครับมี วิหารสมเด็จวัดระฆังมีครับผมเคยไปไหว้ประจำ
แล้วทำไมจะเป็นของวัดระฆังไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ย วัดระฆังอ่ะ
อืม
พระวัดระฆังไม่เล่นนะ
อืม
มาเล่นตอนปู่นาคสร้างสมเด็จอ่าคือเอาว่า จะบอกว่าระฆังไม่ดังเหรอคือคำว่าเล่นน่ะ
อืม
ก่อนปีสองพันห้าร้อยยังไม่ได้เอาพระมาซื้อขายกัน
อ่าใช่แลกเปลี่ยน
ไม่ได้เรียกว่าเล่น
อืม
คือตอนนั้นน่ะทำบุญจากวัดก็เก็บก็แขวนจะพุทธคุณไปทำบุญกันแรกเอามาเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้ซื้อขาย
อืม
แต่พอมียุคของการซื้อขายคือยุคหลังปีสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเนี่ยเอาว่าให้ตายเถอะโรบินผมบอกคุณเลยว่าณปีสองพันห้าร้อยเนี่ย พระสมเด็จก็ยังขายกันไม่ได้
นี่เป็นผมเลย
มีแต่ว่า เปิดกุบางขุนพรหมอ่ะคนจึงไปเอาพระสมเด็จกันถูกป่ะไปแย่งชิงกัน ซึ่งณตอนนั้นนะผมกล้าพูดว่า พระของวัดระฆังอ่ะก็ยังไม่ได้ซื้อขาย
ครับ อืม
เพียงแต่รู้ว่าสมเด็จโตท่านสร้างพระไว้ไปหาแขวนกันนะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีราคาที่เอาขึ้นมาเป็นการมูลค่าเป็นตัวเงินซื้อขาย
อืม
ยังไม่มีการมาเขียนดัชนีราคาของพระกัน
อืม
คุณเข้าใจกันไหมฮะ ผมกล้าพูดว่าวัดระฆังเล่นหลังบางขุนพรหม
อืม
สมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ยมีการเอาเงินแลกเปลี่ยนซื้อขายกันเนี่ย
อืม
หลังบางขุนพรหม
อืมใช่
หลังหลังตาแผ่นดินเก้าห้าด้วย อ่าเพราะเขาอะมาเปิดกุปีสองพันห้าร้อยกันอย่างจริงๆจังๆคุณคิดว่ากุเจดีบางขุนพรหมนะแตกปีอะไร
อืม แต่ก่อนปีสองพันห้าร้อย
อ่าผมถามครับว่าพระกรุเจดีบางขุนพรหมแตกปีอะไร
วัดระฆังนั่งจับประคำ นั่งขัดสมาธิสร้างปีสองห้าศูนย์เก้า
พี่ต้องคุยกับพี่อริยะเลย
อ่า
ว่ารูปปั้นน่ะพิมพ์นั่งสมาธิเนี่ยมีอยู่ในวัดระฆังไหม
อืม
เคยเข้าไปวัดระฆังยัง
อืม แตกปีสองพันห้าร้อย
นี่ไง คุณเห็นไหมครับเขาเคยมีการบอกว่า สมเด็จเผ่าอ่ะ
อืม
ใช้ผงกุบางขุนพรหมแตกกุทำ
อืม
ปีเก้าห้าสมเด็จเผ่า ใช้ผงของเจดีบางขุนกุบางขุนพรหม
อืม
ผสมในการทำพระปีสองสี่เก้าห้า
อืม
คุณคิดว่าจริงไม่จริง
กุเก้าพิธีวิเศษ
อ่ะไม่เป็นไรจะเก่าใหม่ไม่ได้แปลกเอาถามว่า กุบางขุนพรหมอ่ะที่นะจออาท่านเผ่าเนี่ยเอามาสร้างพระวัดอินปีเก้าห้าเนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ได้ก่อน เพราะเขาบอกโอ้ยเปลี่ยนไปได้ไงเพราะว่าแตกกุปีสองพันห้าร้อย
อ่าอ่า
นี่อันนี้น่าสนใจงั้นเดี๋ยว เราไปฟังอันนี้กันแป๊บหนึ่ง
กล่าวกันว่าวัดใหม่อมตรสมีการเปิดกลุ่มครั้งแรกโดยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น ท่านอาจารย์เฉลิมโชติช่วงเล่าว่า
มีคนบอกว่า เจดีย์นี้ไม่เคยเปิดเลยนะฮะก็อยากจะถามอาจารย์ว่าเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยอาจารย์ไปดูเขาเปิดกลุ่มเจดีย์วัด
ย้ำนะปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะ
เจดีย์นี้ไม่เคยเปิดเลยนะฮะก็อยากจะถามอาจารย์ว่าเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยอาจารย์ไปดูเขาเปิดกลุ่มเจดีย์วัดใหม่อมตรสด้วยหรือเปล่า
ก็ไป
ไป
นี่ในเนี้ยเขาถามว่า มีการบันทึกว่ากุวัดอมตรสไม่เคยเปิดกุเลย
อืมอืม
อ่าเขาบอกว่าตอนปีสองสี่เก้าห้าเนี่ยอาจารย์ได้ไปดูเขาเปิดกุจริงหรือเปล่า
อืม
ตอนปีสองสี่เก้าห้านะ
เห็นเป็นรูรูเป็นรูโหว่อยู่แล้ว
อ๋อเจาะแล้วอะไรแล้ว
นะเจาะแล้วผมไปนี่ไปกับ พันตำรวจเอกสวงวุฒินันท์นะครับไป
แกระบุชื่อได้หมดเลยนะ
ชัดเลย
พี่หวงก็ตายไปแล้วครับตายไปแล้ว
ตายไปแล้วแล้วก็เห็นว่ามีคุณแนบนิ่มรัตน์
ฮะพี่พี่แนบอีกคน
นี่เป็นเป็นตำรวจหรือเป็น
เป็นนักตำรวจครับฮะ
เป็นนายตำรวจเหมือนกัน การเจาะเจดีย์ตอนแรกนั้นต่างก็ไม่มีประสบการณ์ขุดหลายครั้งก็ไม่พบพระสักที ในที่สุดจึงได้ไปตามนักขุดพระจากอยุธยามาช่วยจึงสำเร็จ พบพระสม
เพราะอะไรรู้ไหม คนที่ไม่รู้แปลนของเจดีย์อ่ะ จะไม่รู้ลายแทง
อ๋อ
ในการสร้างพระเจดีย์เขาจะมีแปลนเขาว่ากี่ศอกจะฝังพระพระบูชาจะฝังอยู่ตรงไหนของเจดีย์พระเล็กจะฝังไว้ตรงไหนของเจดีย์ คือคนกรุงเทพไม่มี
อ๋อ ความรู้
ความรู้เรื่องแปลน
อืมอืม
ของการสร้างพระเจดีย์
อืม
ก็เลยไปเอาคนอยุธยาเพราะอยุธยาเนี่ยเขาขโมยขุดพระจากเจดีย์กันมานาน
เก่ง
พอไปเอาคนอยุธยามาคนอยุธยารู้เลยว่าถ้าเจดีย์หันหน้าไปทางทิศนี้
อืม
ไปทางทิศไหน
อืม
กี่ศอกจะฝังพระไว้ตรงไหน
อืม
แล้วในเจดีย์เนี่ยตรงเนี้ยจะฝังพระอะไรตรงเนี้ยจะฝังพระอะไรก็เอาพระออกมาสำเร็จในปีสองสี่เก้าห้าจากเจดีย์บางขุนพรหม
อืม
เจ้าพระคุณสมเด็จโตเป็นจำนวนมาก คัดล้างทำความสะอาด และแจกจ่ายแก่ตำรวจทั้งในกรุงและภูธร
แจกตำรวจนะ
การเจาะเจดีย์ในครั้งนี้ได้เจาะเอาพระไปเพียงช่องเดียวในจำนวนที่มีอยู่ทั้งสี่ช่อง ส่วนพระหักและเศษปูนตามกระแสกล่าวว่า ได้รวบรวมเอาไปสร้างพระที่วัดอินทร์โดยนิมนต์พระเทพสิทธินายกหลวงปู่นาคเป็นองค์ประธานปลุกเสกพร้อมเก
อ่าคุณฟังนะตอนนั้นน่ะปีสองสี่เก้าห้า
อืม
เจาะเอาไปได้เพียงช่องเดียวจากสี่ช่อง
อืม
แล้วก็เอาพระที่ได้มามีจำนวนมากด้วยนะ
อ่า
เอาพระที่ได้มาเนี่ยไปทำความสะอาดเช็ดล้างแล้วแจกจ่ายนายตำรวจ
อืม
ส่วนเศษพระแตกหัก ท่านเผ่าได้เอาไปสร้างพระที่วัดอิน
อืม
อ่านะสร้างพระให้กับของวัดอิน
อืม
ฉะนั้นจึงบอกว่าสมเด็จเผ่าวัดอินมีมีผงบางขุนพรหมเนี่ย
เหลือเหลือพอแล้ว
อ่าบางคนบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกจะเป็นไปได้ไงเพราะเจดีย์เปิดกุปีสองพันห้าร้อยคุณไปฟังนะสาเหตุที่ต้องเปิดเจกุบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อยเพราะว่ามีคนไปลักลอบตกพระมาโดยตลอด คุณเข้าใจไหมจากปีสองสี่เก้าห้าที่ท่านเผ่าเนี่ยไปเปิดเจดีย์ ทำให้คนเนี่ย ไปลักลอบ นะที่ไปตกพระมั่งอะไรมาโดยตลอด วัดบางขุนพรหมเองก็เลยเปิดเองซะเลยเพื่อไม่ให้การขโมย อ่านี่พี่ฟิล์มมาอยากว่ารูปเหมือนสมเด็จท่านตั้งอยู่หน้าวิหารเล็กหน้าโบสถ์หลวงพ่อยิ้มรับฟ้าตรงข้ามเป็นวิหารพระศรีอานสุดยอด ดังนั้นผมจึงบอกว่าสมเด็จตราแผ่นดินปีเก้าห้าสมเด็จเผ่าอกร่องวัดอินปีเก้าห้าผสมผงของบางขุนพรหม
ใช่
ดังนั้นใครที่ไปบอกว่าโอ้โหพระวัดอินปีเก้าห้าจะไปใช้ผงบางขุนพรหมได้ไงบางขุนพรหมแตกกุปีสองพันร้อย ฟังใหม่ จริงๆแล้วพระเจดีย์บางขุนพรหมแตกตั้งแต่ปีเก้าห้าโดยท่านเผ่าเนี่ยไปตามช่าง คนขุดพระกุจากอยุธยามาเปิดไปเพียงหนึ่งช่องจากสี่ช่อง โอเคไหมครับ
เหมือนรายการวิทยุสมัยก่อนเลย
ถูก นะครับก็ในนี้เขาระบุชัดเจนเดี๋ยวฟังตอนแรกอีกครั้งหนึ่งนะ
ร้อยเก้าสิบห้า กล่าวกันว่าวัดใหม่อม
นี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ตรมีการเปิดกลุ่มเป็นครั้งแรกโดยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น ท่านอาจารย์แชล่มช่วงช่วงเล่าว่า ได้ตามไปดูเขาเปิดกลุ่มกับคุณแนบนิ่มรัตน์และคุณสวงวุฒินันท์
มีคนบอกว่า เจดีย์นี้ไม่เคยเปิดเลยนะฮะก็อยากจะถามอาจารย์ว่าเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยอาจารย์ไปดูเขาเปิดกลุ่มเจดีย์วัดใหม่อมตรสด้วยหรือเปล่า
เห็นไหมอันนี้ชัดเจนนะ
อืม
จบนะว่าจริงๆแล้ว เจดีย์วัดใหม่อมตรสได้มีการแตกเปิดกลุ่เนี่ยตั้งแต่ปีสองสี่เก้าห้าโดยท่านเผ่าศรียานนท์ เปิดไปเพียงแค่หนึ่งช่องจากสี่ช่อง
อืม อืม
หลังจากนั้นปีสองพันห้าร้อยจึงมีการเปิดจนหมดนะโดยจอมพลประภาสจารุเสถียรโอเคไหมครับ เออ จะได้เลิกไปบูลลี่ ประวัติที่เขาบอกว่าสมเด็จของวัดอินน่ะผสมผงแตกกุบางขุนพรหม
อืม
นี่ไงความรู้สำคัญนะ อ่ะดังนั้นเหรียญเนี้ยผมจึงบอกว่า รูปปั้นเนี้ยมีสามองค์หล่อขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ อ่าเขาบอกนะว่ารูปปั้นเนี่ยหล่อขึ้นสามองค์ องค์หนึ่งเอาไปประดิษฐานอยู่วัดระฆัง
อืม
อีกองค์หนึ่งไปประดิษฐานอยู่ที่วัดชัยโย อีกองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ในวัง คุณเห็นไหมในยุคที่เรามีโซเชียลที่เราสามารถค้นหาหาข้อมูลได้ง่ายสมัยก่อนคนทำหนังสือเนี่ย จะมีโอกาสได้ฟังข้อมูลเหล่านี้ไหม มันยาก
ใช่
แล้วในยุคที่เรามีโอกาสได้เข้าถึงข้อมูลอย่างเงี้ยทำไมไปต่อต้านข้อมูลกันล่ะ
ผมก็งง
เพื่อ
วิกิพีเดีย
อ่ะวิกิพีเดียอันนี้วันละครั้งใช่ไหม
ระฆัง ขวากับซ้าย
เห็นไหม
อืม
เนี่ยรูปเหมือนสมเด็จโตในวิหารวัดระฆังโฆสิตาราม
อืม
ขวารูปเหมือนสมเด็จโตนับลูกประคำอ่าที่เป็นไปแล้วเพราะของคุณปัจจุบันโดยเจอถอดแบบจากรูปถ่ายของท่านเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่เห็นไหมอันนี้อยู่หน้าวิหารอันเนี้ยมีที่วัดระฆังไม่ใช่ว่าเห็นรูปถ่ายเขียนวัดชัยโยจะบอกว่ามีองค์เดียวอยู่ที่วัดชัยโยไม่ใช่
อืม อืม
จริงๆแล้วมีสามองค์
อืม
มีที่วัดระฆังมีที่วัดชัยโยอีกองค์หนึ่งก็บอกว่าอยู่ในวังแต่ไม่รู้ว่าวังของเจ้าฟ้าองค์ไหน
อืม
อ่า ผมก็หาข้อมูลไปเถอะ แล้วก็นำข้อมูลมานำเสนอไปเถอะและไอ้คนที่ต่อต้านข้อมูลไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไร เออการมีข้อมูลที่ชัดเจนมันนี่มันไม่ดีตรงไหน
อืม อยากได้เหรียญแบบนี้อาจารย์มีแบ่งไหมครับ
หา
อาจารย์มีแบ่งไหมเหรียญนี้ในลูก
นี่